สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับมาพูดคุยกัน เขาบอกว่าหาทุกโอกาสแสดงความเป็นผู้นำปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำเนี่ยก้าวหน้ายากมากๆนะครับ เพราะคนที่แข่งแย่งกันก้าวหน้าในทุกองค์กรเนี่ยเริ่มมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ที่ยืนของผู้นำเนี่ยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะคนที่เป็นผู้นำเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ยอมไปไหนนั่นเองครับ แถมคนเก่งๆเนี่ยที่พยายามปีนป่ายขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยขึ้นมาสู่ตำแหน่งสูงๆยังมีเพียบอีกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่กล้าแสดงความเป็นผู้นำหรือว่ายังเป็นผู้ตามอยู่นะครับ เพราะโอกาสก้าวหน้าเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นขึ้นไปเป็นระดับหัวหน้าหรือว่าผู้บริหารนะครับ แค่จะได้เลื่อนขั้นนิดเดียวเนี่ยก็ยากแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ สมัยนี้เนี่ยถ้าคุณคิดอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ต้องคิดอย่างเดียวเลยก็คือการเป็นผู้นำครับ คุณต้องทำยังไงก็ได้ครับ ให้องค์กรเห็นความเป็นผู้นำในตัวคุณ ไม่ใช่แค่เห็นความสามารถของคุณนะครับ แต่เห็นความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณนั่นเองครับ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวครับที่จะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่น มีคุณค่า แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นนั่นเองครับ และอุปสรรคแรกนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าเป็นผู้นำครับ ชอบเป็นแต่ผู้ตาม แม้แต่คนเก่งๆหลายคนนะครับยังไม่กล้าเป็นผู้นำนะครับ แม้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถแถมมีความสามารถบางอย่างเหนือกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่กล้าแสดงออกมา เพราะความกลัวหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่น กลัวไม่ได้รับการยกย่อง กลัวเกินหน้าเกินตาคนอื่น กลัวถูกหมั่นไส้ กลัวล้มเหลว หรือเหตุผลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งความกลัวเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยยอมเป็นแค่ผู้ตามนะครับ ไม่ว่าจะทำงานมาแล้ว 5 ปี หรือว่า 10 ปีก็ตามครับ ก็ยังไม่เคยก้าวหน้าไปไหน ได้แต่มองคนที่กล้าเป็นผู้นำก้าวสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าเขามีความเป็นผู้นำมากกว่าเรา มีความสามารถมากกว่าเรา และมีโอกาสมากกว่าเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้ง 3 อย่างก็ได้ครับ เพราะ1นะครับเราทุกคนเนี่ยเกิดมามีความเป็นผู้นำในตัวทั้งนั้นนะครับ ไม่จะมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีความเป็นผู้นำน้อยนะครับ คือคนที่ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยครับ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่เกิดนะครับ ข้อ2ครับ เขามีความสามารถมากกว่าเรา เรามีความสามารถน้อยกว่าเขา นี่คือข้ออ้างนะครับ เพราะเราทุกคนเนี่ยพัฒนาความสามารถได้เช่นกันครับ ใครเก่งกว่าใครไม่ใช่เหตุผลที่ใครก้าวหน้าหรือว่าใครไม่ก้าวหน้านะครับ มันอยู่ที่การพัฒนาความสามารถของตัวเองต่างหากนะครับ และ3ครับ คนที่ไม่ก้าวหน้าเนี่ยชอบพูดว่าคนที่ก้าวหน้าเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเรา พูดง่ายๆเนี่ยก็คือเขาอยู่เฉยๆ โอกาสก็เข้ามาหาเขาแล้วนะครับ แต่มันไม่เคยเข้ามาหาเรา แต่คุณเคยเห็นคนเก่งๆที่ไม่มีโอกาสไหมครับ และเคยเห็นคนไม่เก่งที่มีโอกาสไหมครับ คุณว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่าคนเก่งบางคนเนี่ยไม่เคยสร้างโอกาสให้ตัวเองครับ แต่คนไม่เก่งนะครับ บางคนเนี่ยพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองครับ นี่คือสิ่งที่การันตีได้นะครับว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากัน ไม่ได้อยู่ที่โชคนะครับ แต่อยู่ที่ความพยายามครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับจากหนังสือจิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคนนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ 5 เทคนิคครับการบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณคือผู้นำนะครับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณคนเดียวนะครับแต่ยังขึ้นอยู่ที่ความสามารถในการบริหารคนด้วยครับเพราะในหน้าที่ของผู้นำเนี่ยนะฮะการบริหารงานก็คือการบริหารคนนั่นเองครับมันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะครับแถมบางครั้งเนี่ยความสามารถในการทำงานเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับความสามารถในการบริหารคนครับเพราะงานที่คุณดูแลและจะบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จได้หรือไม่นั้นเนี่ยย่อมขึ้นอยู่ที่ลูกน้องว่าพวกเขาเนี่ยจะตั้งใจทำงานและทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่หรือไม่นั่นเองครับดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำทุกคนต้องเรียนรู้เนี่ยคือการบริหารคนครับซึ่งเทคนิคหลักๆเนี่ยมีอยู่5ข้อนะครับและนี่คือเทคนิคครับที่ได้ผลทำให้ผู้นำหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นผู้นำที่สุดยอดและเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มาแล้วครับเทคนิคเหล่านี้นะครับล้วนต้องใช้จิตวิทยาในการเข้าใจและเข้าถึงคนเป็นตัวช่วยครับและต่อไปนี้นะครับก็คือ5เทคนิคการบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำครับเริ่มจากข้อ1ครับเชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นครับผู้นำต้องมีคุณสมบัติแรก3ข้อนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช่คนที่เชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นเนี่ยคุณจะเป็นผู้นำใครไม่ได้เลยนะครับเพราะจะไม่มีใครเชื่อถือเชื่อมั่นและคล้อยตามคุณครับดังนั้นนะครับสำรวจคุณสมบัติ3ข้อนี้ของตัวเองครับอย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับเชื่อมั่นในความคิดและเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณครับต้องไม่มีอะไรมาทำให้คุณเนี่ยหวั่นไหวได้นะครับอย่างที่2ครับคุณต้องเด็ดเดี่ยวครับเมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไรนะครับต้องชัดเจนรวดเร็วไม่มีความกลัวและความลังเลเลยนะครับและ3ครับคุณต้องหนักแน่นครับเมื่อคุณพูดตัดสินใจหรือว่าทำอะไรไปแล้วนะครับต้องแน่วแน่แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นครับนี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่เหนือกว่าผู้ตามและคนทั่วไปนะครับซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นนักจูงใจที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับต่อมาเทคนิคที่2นะครับใจกว้างและเปิดกว้างครับทุกคนต้องการผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็เปิดกว้างนะครับเป็นคนที่ไม่มีโลกทัศน์แคบหรือว่าใจแคบครับสามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้พร้อมเปิดรับความคิดไอเดียแนวทางแล้วก็สิ่งใหม่ๆด้วยนะครับให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่เปิดเผยครับตรงไปตรงมาทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อสารแล้วก็พูดคุยได้ทุกเรื่องครับหากคุณเป็นเจ้านายประเภทนี้นะครับลูกน้องทุกคนเนี่ยจะอยากแล้วก็ชอบทำงานร่วมกับคุณครับต่อมาเทคนิคที่3ครับให้ความสำคัญกับลูกน้องครับซึ่งลูกน้องเนี่ยจะให้ความสำคัญกับงานแล้วก็หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับถ้าพวกเขาเนี่ยได้รับความสำคัญแล้วก็รู้สึกเป็นคนสำคัญเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่งานครับหน้าที่หรือว่าความสำเร็จนะครับแต่คือลูกน้องครับคุณต้องพยายามสนใจเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับลูกน้องครับดูแลพวกเขาเหมือนที่คุณเนี่ยอยากให้พวกเขาดูแลงานของตัวเองครับอย่าลืมทักทายชื่นชมให้รางวัลนะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกมีคุณค่ากับคุณครับและกับองค์กรอย่างเต็มที่นะครับและคุณเนี่ยนะครับจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขาครับต่อมาเทคนิคที่4นะครับเป็นนักปลุกพลังแรงกระตุ้น และแรงบันดาลใจครับ สิ่งที่ผู้ตามเนี่ยต้องการจากผู้นำนะครับหรือว่าลูกน้องต้องการจากเจ้านายเนี่ยคือแรงกระตุ้นแล้วก็แรงบันดาลใจครับพวกเขาต้องมีผู้นำที่ปลุกพลังแล้วก็ความกระตือรือร้นของพวกเขาเนี่ยให้ลุกโชนครับให้เชื่อในความฝัน เชื่อในเป้าหมาย เชื่อในความสำเร็จ และเชื่อในตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ เจ้านายที่เฉื่อยชาแล้วก็ไร้พลังเนี่ยย่อมไม่อาจดึงศักยภาพสูงสุดของลูกน้องออกมาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นนักปลุกพลังครับ แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจนั่นเองครับ ถ่ายทอดสิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณเนี่ยไปสู่พวกเขาครับ และทำให้พวกเขาเนี่ยมีมันมากยิ่งกว่าครับ และผลลัพธ์เนี่ยจะแสดงออกมาในผลงานที่ยอดเยี่ยมที่พวกเขาเนี่ยทำให้คุณครับ ต่อมาเทคนิคที่5ครับสร้างคนครับไม่ใช่แค่สร้างงาน ซึ่งผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ใช่ผู้นำที่แค่สร้างงานที่ยิ่งใหญ่ครับแต่ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ครับโลกจึงเรียกพวกเขาว่าผู้ให้ที่แท้จริงครับเพราะถ้าผู้นำมีเป้าหมายแค่จะทำงานให้สำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายเพื่อตัวเองครับแค่ถ้าผู้นำมีเป้าหมายที่จะช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายเพื่อคนอื่นครับและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทุกคนยกย่องและจดจำครับดังนั้นนะครับทำให้ลูกน้องของคุณเห็นว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคือการสร้างคนครับไม่ใช่แค่สร้างงาน จงทุ่มเทสร้างคุณค่าและพัฒนาศักยภาพในตัวลูกน้องครับเปรียบดังงานสำคัญที่สุดของคุณนะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยชนะใจลูกน้องได้อย่างแท้จริงครับวันนี้ผมได้เอาบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นของ 7 คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับเขาบอกว่าการทำงานในองค์กรเนี่ยนะฮะย่อมต้องมีการทำงานเป็นทีมครับต้องมีโปรเจกต์หรือว่างานบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันครับบางคนเนี่ยคิดว่าการทำงานเป็นทีมนะครับเป็นแค่หน้าที่หรือว่างานที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานเป็นทีมนะครับคือโอกาสของการพิสูจน์ตัวเองและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองครับถามว่าคนที่ฉายแววที่จะเป็นผู้นำได้นะครับหรือเหมาะสมที่จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปทำงานเป็นหัวหน้าคนอื่นเนี่ยหรือเป็นผู้บริหารขององค์กรเนี่ยต้องเป็นคนอย่างไรนะครับต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมไหมคำตอบคือไม่จำเป็นครับคุณอาจเป็นคนที่เก่งมีฝีมือมีความสามารถที่สุดในทีมแต่ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วไปไม่รอดเนี่ยนะฮะสร้างปัญหาหรือไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นในทีมเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้นำได้ครับซึ่งพูดง่ายๆนะครับก็คือคุณอาจจะเก่งอยู่คนเดียวครับแต่ไปเก่งร่วมกับคนอื่นไม่ได้นั่นเองครับนี่คือปัญหาของหลายคนนะครับที่เก่งแต่ไม่ก้าวหน้าครับเพราะไม่มีความสามารถในการทำงานร่วมกับคนอื่นครับดังนั้นนะครับถามว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำได้ครับนั่นก็คือคนที่ดีที่สุดในทีมนั่นเองครับซึ่งหมายถึงอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดครับแต่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีครับราบรื่นแล้วก็มีศักยภาพนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากก้าวหน้านะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณเรียนรู้คุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้นำได้ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสามารถทำงานเป็นทีมได้ครับและทำได้ดีซึ่งจะแยกเป็นคุณสมบัติทั้ง7ข้อดังนี้นะครับเริ่มจากข้อ1ครับเป็นคนที่ยอมรับของคนอื่นครับเข้ากับทุกคนได้ครับคุณต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับทุกคนที่ทำงานร่วมกันให้ได้นะครับต้องยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนครับมีมนุษยสัมพันธ์และทำให้ทุกคนชอบคุณครับข้อ2ครับยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับคุณอย่ายึดติดกับความคิดของตัวเองนะครับเอาตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจ และใจแคบเนี่ยคุณต้องใจกว้างยอมรับฟังและเคารพความคิดเห็นของคนอื่นครับแม้แต่คนที่มีความคิดต่างกันก็เช่นกันนะครับข้อ3ครับมีไอเดียที่คนอื่นยอมรับยอมทำตามครับคนที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องมีไอเดียที่ดีๆนะครับไม่ใช่เอาแต่คิดตามคนอื่นต้องมีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ครับนำเสนอความคิดใหม่ๆได้และน่าสนใจพอที่ทุกคนจะคล้อยตามแล้วก็ยอมทำตามนั่นเองครับข้อ4ครับมีหัวแก้ปัญหาได้ดีครับการทำงานเนี่ยย่อมมีปัญหาแน่นอนครับแล้วคนที่มีหัวแก้ปัญหาได้ดีเนี่ยฉลาดมีไหวพริบนะครับสามารถหาทางออกให้กับปัญหาทุกอย่างได้ครับจะได้รับการยอมรับทั้งความสามารถในการทำงานและการเป็นผู้นำครับข้อ5ครับใจกว้างมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นครับน้ำใจเนี่ยคือหัวใจหลักในการทำงานเป็นทีมเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยและไม่เห็นแก่ตัวด้วยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะประทับใจในตัวคุณครับและทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยราบรื่นได้ครับข้อ6ครับเป็นผู้นำก็ได้เป็นผู้ตามก็ได้ครับผู้นำที่ดีเนี่ยย่อมไม่อวดเก่งหรือว่าอวดฉลาดนะครับแต่สามารถยืดหยุ่นพร้อมทั้งเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามได้ครับไม่ยึดติดว่าเราเนี่ยนำหรือตามคนอื่นอย่างเดียวนะครับแต่ทำหน้าที่ได้ทั้ง2อย่างครับข้อ7นะครับทำงานเป็นทีมไม่ใช่ทำงานคนเดียวครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่านี่คืองานของทีมและความสำเร็จของทีมครับไม่ใช่งานและความสำเร็จของคุณคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าดื้อดึงครับอย่าอวดเก่งอย่าเอาหน้าไม่เอาทีมครับเพราะพวกนี้นะครับจะเป็นคนที่ก้าวหน้ายากมากครับต้องรู้จักปรับตัวให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ได้นะครับและนี่ก็คือ7คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับวันนี้ผมแนะนำบทความของคุณนโปเลียนฮิลนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเขาบอกว่าลักษณะความสำคัญของผู้นำที่ดีเนี่ยมีทั้งหมด 11 ลักษณะนะครับเริ่มจากลักษณะแรกนะครับมีความกล้าเด็ดเดี่ยวครับที่มีพื้นฐานมาจากการรู้จักตัวเองครับและอาชีพการงานซึ่งไม่มีใครนะครับอยากตามผู้นำที่ขาดความมั่นใจในตัวเองครับและความกล้าหาญนะครับซึ่งผู้ตามที่ฉลาดเนี่ยจะไม่อยู่กับผู้นำแบบนี้นานๆครับต่อมาลักษณะที่2ครับรู้จักควบคุมตัวเองครับคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยก็ไม่อาจควบคุมคนอื่นได้ครับการรู้จักควบคุมตัวเองเนี่ยคือการเป็นตัวอย่างดีเลิศให้ผู้ตามนะครับซึ่งคนที่มีสติปัญญาสูงกว่าคนอื่นเนี่ยจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับต่อมาลักษณะที่3ครับมีความยุติธรรมครับหากไม่มีวิจารณญาณเป็นกลางแล้วก็มีความยุติธรรมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนเนี่ยก็ไม่อาจสั่งการหรือว่าทำให้ผู้ตามเนี่ยเคารพเชื่อฟังได้นั่นเองครับต่อมาลักษณะที่4ครับตัดสินใจเด็ดขาดครับการโลเลเนี่ยแสดงถึงความไม่มั่นใจของคนคนนั้นนะครับซึ่งจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ครับต่อมาลักษณะที่5ครับวางแผนชัดเจนครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องวางแผนแล้วก็ทำตามแผนนั้นให้ชัดเจนครับคนที่ทำงานตามการคาดการณ์โดยไม่มีแผนการชัดเจนแล้วก็ทำได้จริงเนี่ยเปรียบได้กับเรือไม่มีหางเสือครับไม่ช้าก็ต้องเกยตื้นบนโขดหินนั่นเองครับลักษณะที่6ครับทำงานเกินค่าตอบแทนข้อเสียหนึ่งนะครับของการเป็นผู้นำเนี่ยคือต้องยินยอมพร้อมใจจะทำงานมากกว่าผู้ตามนั่นเองครับต่อมาลักษณะที่7นะครับมีบุคลิกน่าประทับใจนะครับคนมีบุคลิกเลอะเทอะรุงรังเนี่ยไม่อาจเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ครับ ความเป็นผู้นำเนี่ยต้องพ่วงด้วยความน่าเคารพครับผู้ตามจะไม่เคารพผู้นำที่ไม่มีบุคลิกใดๆให้น่าชื่นชมเลยนะครับต่อมาลักษณะที่8ครับเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องเห็นอกเห็นใจผู้ตามนะครับยิ่งกว่านั้นนะครับผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเข้าใจผู้ตามและปัญหาอีกฝ่ายที่กำลังประสบด้วยนะครับต่อมาลักษณะที่9ครับรอบรู้งานปลีกย่อยครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องรอบรู้เรื่องงานปลีกย่อยที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของตัวเองนะครับต่อมาลักษณะที่10ครับพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องพร้อมเสนอตัวรับผิดชอบต่อปัญหาแล้วก็ข้อบกพร่องของผู้ตามเสมอนะครับถ้าผู้นำพยายามบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบนะครับเขาจะเป็นผู้นำต่อไม่ได้ครับถ้าผู้ตามคนหนึ่งนะครับทำผิดและแสดงให้เห็นว่าไร้ความสามารถเนี่ยผู้นำก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลวที่จะจ้างผู้ตามคนนั้นมาทำงานครับต่อมาลักษณะสุดท้ายครับลักษณะที่11ให้ความร่วมมือครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องเข้าใจแล้วก็ใช้หลักการความร่วมมือครับและกระตุ้นให้ลูกน้องเนี่ยทำตามได้ครับการเป็นผู้นำเนี่ยต้องการพลังที่มาจากการร่วมมือนะครับและนี่ก็เป็น11คุณลักษณะของผู้นำที่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ